And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขันบอมสกี้พรีเมียร์ลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับเราอยู่ที่ซีซั่นสองร้อยหนึ่ง ฟูลทีมสายเขียวการ์ดเขียวล้วนๆนะครับคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างแชมป์สิบแปดสมัยอย่างคุณจอมนะครับพบกับคุณบุญที่ลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกนะครับฟอร์มร้อนแรงมากๆมาถึงนัดชิงเลยนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมจอมจากครับ พี เอส พี เจอกันครับ
สวัสดีครับผมบุญมาจากครับ เอส เอส เอ็กซ์ นะครับ เพิ่งลงแข่งครั้งแรกครับ เดี๋ยวเจอกัน
มาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณจอมใช้ ห้า หนึ่ง สอง สอง quick counter หลัง ห้า ท้านรกเหมือนกับรอบที่ผ่านมานะครับผู้รักษาประตูเป็นเดียโก้คอสตาเซนเตอร์ สาม คนคริสเตียนโรเมโรวาจิลฟันไดและเปาตอเลสนะครับแบ็กซ้ายบุกโยซาก้ามายืนแบ็กนะครับส่วนทางขวาโยชูคิมิกกลางรับโอดเอลชูเอเมเนียกลางรุก สอง คนนะครับทางซ้ายฟิลโฟเดนทางขวาอเล็กซ์เบเลนเกอร์ครับคู่หน้าเป็นซอนฮึงมินกับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับทางด้านคุณบุญนะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม long ball counter เช่นเคยครับประตูเป็นจิริจิตดอนนารุมาคู่เซนเตอร์กาเบรียลมากันเยสกับอเลสซานโดบาสโตนี่ครับแบ็กซ้ายทาเคฮโรโทมิยาสึแบ็กขวาซูนกุนเด้ครับกลางรับดีแคไลส์กลางรุกสองคนจูดบิลลิงแฮมกับมาตินโอเดกาดปีกด้านซ้ายนิโก้วิลเลียมส์ด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าครับหน้าเป้าเป็น false nine อย่างคายฮาเวตนะครับก็ใช้ line up ชุดเดิมจากรอบที่ผ่านมาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับก็ในระหว่างแข่งจะมีการปรับแผนหรือว่าแก้เกมกันหรือเปล่าต้องดูกันเอานะครับผมอ่ะมาถึงแมตช์นี้แมตช์สุดท้ายนัดเดียวตัดสินแบบนี้นะครับผมอ่ะสิบแปดสมัยก็สิบแปดสมัยนะครับคุณบุญก็คงคิดว่าไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับผมเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณจอมเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะมากับชุดโมเดลชุดขาวตัดแดงนะครับโมเดลของ Ajax Amsterdam นะครับผมมาดูจังหวะชิงโอต่อสั้นมาคิมมิกไม่ยิงด้วยเอาซ้ำตรงนี้ชนเสามา เกือบจะได้ตั้งแต่เพแรกเลยนะครับแต่ดวงยังไม่มีครับผมไปชนเสาแล้วเข้ามือของดอนนารุม่าครับจังหวะการเข้าทำบอลจังหวะเดียวบอลชิงของคุณจอม บ่งบอกให้อ้าวจังหวะเล่นเร็วของคุณบุญก็มีเหมือนกันแทงมาลูกนี้ครับโอเดกาดกาดเข้าไปแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้ยเดโก้คาสตาครับโชว์ super save เหมือนกันนะครับทักทายกันไปคนละดอกยังอธิบายไม่หมดเลยนะครับคุณบุญบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดน้ำเงินแนวโมเดลของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดโอ้โหพลิกสวยมากครับเอ็มบัปเป้ให้มาที่ซอนซอนบังแล้วพลิกจะตวัดมาทางขวาไม่ได้ครับโอเดกาดบอลกลับมาครับผมมาที่นิโก้วิลเลียมส์วิลเลียมส์หมุนหนึ่งรอบย้อนไปที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมชิปตักลูกนี้ทูมิสึเติมขึ้นมาเหลี่ยมโรเมโรดีกว่าครับอย่าลืมว่าคุณจอมใช้เซนเตอร์สามคนนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยกังวลในเรื่องของการเอาเซนเตอร์ออกมาจากตำแหน่งเพื่อจะมาไล่กดดันนะครับก็จะมีเซนเตอร์เหลืออีกสองคนนะฮะ จังหวะต่อเนื่องนะครับเอาดักได้ครับผมกุนเด้ให้ไปที่ซาร่าซาร่าโยกสวยครับกระชากไปยังมีซาก้ามาวิ่งตามอยู่ครับซาร่าวิ่งหนีซาก้าวิ่งตามซาก้าหนีซาก้าตามซาร่าหนีย้อนมาแล้วยิงลูกนี้ มันไปแป๊กติดบล็อกหน่อยๆนะครับ โอ้ทำได้ดีมากนะครับคุณบุญดักได้แล้วครับไลส์ให้เบลลิงแฮมให้มาที่ซาร่าบอลไปข้างในแล้วฮาแวร์ตจอนได้หรือเปล่าโอ้ยโดนลุมเดี๋ยวมีกดดันนะครับผมสวนกลับทันทีได้หรือเปล่าคุณจอมไม่ได้แล้วครับบัสโตนี่ดักได้มาที่วิลเลียมส์ให้ดีฮาแวร์ตเบิ้ลวันดูวิลเลียมส์ไม่ไหวข้างหน้าครับให้โรเมโรมาดักได้ก่อนคุณบุญส่งสัญญาณบอกคุณจอมแล้วนะครับว่าโอ้มาถึงนัดชิงแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่หมูหมูแล้วนะฮะแบบนี้อ่าแล้วหมุนได้สวยนะครับซาร่าซาร่าหมุนไปแล้วจะออกขวาที่กุนเด้เติมขึ้นมากุนเด้กุนเด้เหลี่ยมยังดีอยู่ครับผมซาร่าย้อนมาซาร่าวนมาซ้ายยิงไม่ได้ย้อนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนหลอกล่อก่อนแล้วโยกโอ้โหจังหวะสุดท้ายเหลี่ยมนิดเดียวโดนแซะไปก่อนเลยครับคุณจอไม่สนใจส่วนทันทีครับเบเลนเกอร์ย้อนไปที่โฟเดนครับซอนซอนตวัดออกมาทางขวาที่คิมมิกเติมอีกแล้วครับคิมมิกหมุนหนึ่งรอบคิมมิกจะตบเข้าในติดบัสซูนี่ยังฉลับเข้าทางเชื่อมินี่ครับเชื่อมินี่ให้สั้นๆที่โฟเดนเบิ้ลไปทีนึงมากันเยสดักได้แล้วออกทางซ้ายวิลเลียมส์โอ้ยโยกไปแล้วได้ฟาวครับ ไม่ผ่านแต่ได้ฟาวนะครับผมจังหวะเกมเร็วมากนะครับคู่นี้การเข้าทำโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยชิงเปาะแปะเปาะแปะแล้ว อันตรายนะครับผมวัดกันที่ประตูแรกเนี่ยครับจะเป็นของใครนะครับจุดพลุมามงเช็ดไปสวยครับผมกุนเด้จะคืนที่ซาร่าติดเปาตอเลสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซนเตอร์ที่ออกมาดักบอลนะครับส่วนแบ็กก็จะหนุนขึ้นสูงทั้งซาก้าแล้วก็คิมมิกนะครับฝั่งของคุณจอมนะครับผมมาดูจังหวะเกมรุกวันทูมาแล้วสวยๆเลยครับเอ็มบัปเป้โอกาสทองเอ็มบัปเป้แล้วยิงแล้วให้ซอนติงชนชิงเสาเข้าไปเลย แม่นึกว่าจะกระดอนออกมาไม่ได้ประตูแต่สุดท้ายได้มาหนึ่งประตูแล้วนะครับจากซอนฮึงมินนะจังหวะทำชิ่งของเอ็มบัปเป้นี่มากันเยสขึ้นประกบเอ็มบัปเป้ครึ่งสนามไปเลยนะครับพอโดนชิ่งไปปุ๊บนี่หลุดเลยนะครับ โอ้แล้วได้มาหนึ่งประตูแล้วนะครับฝั่งของคุณจอมฮะจากซอนฮึงมินครับนาทีที่สามสิบสองครับ จังหวะเขี่ยของคุณบุญครับออกมาทางซ้ายโล่งทีเดียวครับนิโก้วิลเลียมส์วิลเลียมจี้ไปแล้วนาวเทิร์นลูก <laughs> โอ้เหมือนก่อนยิงเร็วเหมือนจะไปติดเทิร์นติดดีดลูกหลังนะครับทำให้เสียจังหวะไปแล้วก็ไปเข้าทางคุณจอมครับหมุนขึ้นมาถึงกองหน้าเลยเอาดักได้สวยครับผมมากันเยสมากันเยสเนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่ก็ขึ้นมากลางสนามแบบนี้นะครับแต่ช็อตนี้ดักได้แล้วครับไหลมาตามช่องนิโก้วิลเลียมส์หลงช่องไว้หน่อยครับคุณจอมดักได้แล้วงัดมาครับโรเมโลป้ายมาโอ้จังหวะนี้ไม่แม่นเลยครับโอเดกาดรอจังหวะแทง ติดขาหลัง <laughs> ช่วยนี่ยังดักได้สวยนะครับ คุณบุญก็ยังดักแล้วก็ทำเกมรุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับกะว่าจะเอาประตูตีเสมอไอ้ได้ชิงวัตถุมาสวยโอเดกาดเข้าขวาโอ้โหยังมีฟานไดนะครับผมจังหวะสุดท้ายยังมาสกัดได้ดี เนี่ยดักได้อีกแล้วครับคุณบุญมาอีกแล้วชิงวันทูมาสวยๆวันทูหลุดเหมือนกันแล้วครับซาร่ามาอีกแล้วไม่ยิงให้ที่ฮาวเวิร์ดยิงลูกนี้ติดเซฟเดียโก้คอสตา เข้าทำจะจะเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นเป็นประตู สองสาม ครั้งติดนะครับฝั่งของคุณบุญนะครับไม่ติดสกัดก็ติดบล็อกติดเซฟ โอ้โหยังไม่ได้ประตูแรกครับ การทำชิ่งแม่นยำทีเดียวนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพทีเดียวแต่ขาดแค่ประตูแค่นั้นแหละครับ เป็นลูกเตะมุมครับฝั่งของคุณบุญฝั่งนี้โอ้ใช้เป็นเท้าซ้ายแล้วก็เล่นลูกสูตรครับโอเดกาดย้อนมาคุณจอมรู้ทันแล้วครับเอาละฮะต้องระวังจังหวะอืจะบอกว่า <laughs> ระวังจังหวะสวนกลับได้แต่ดักกันไปดักกันมาครับบอลเข้าทางซาก้าซาก้าให้ไปข้างหน้าที่เอ็มบัปเป้ย้อนมาที่โฟเดนทดหนึ่งนาทีเพสุดท้ายเป็นของคุณจอมหรือเปล่าคุณบุญดักได้นะครับเพสุดท้ายขอแล้วกันวิลเลียมส์วิลเลียมส์พลิกสวยครับไปแล้วครับหนีโรเมโรได้เออคุณจอมต้องสวิตช์คิมมิกมาดักแล้วยังยกเข้าไปข้างในได้ double touch แล้วก็ยิงลูกนี้ จังหวะสุดท้ายมาสกัดไว้ได้ก่อนนะครับก็จบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคุณจอมมีโอกาสยิงน้อยกว่าแต่ได้มาหนึ่งประตูนะฮะส่วนคุณบุญเนี่ยก็ติดเซฟติดบล็อกบ้างนะครับยังไม่มีประตูนะครับ สู้กันต่อครับอีกสี่สิบห้านาทีมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายสำหรับคุณจอมนะครับผมเออ ขึ้นอยู่กับว่าคุณบุญจะเปลี่ยนจากโอกาสเป็นประตูได้ตอนไหนเลยครับผมมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับคุณบุญมีส่งเดียโกโชต้าลงมาแทนคายฮาวเวตนะครับแผนยังใช้เหมือนเดิมส่วนคุณจอมก็ยังใช้สิบเอ็ดตัวจริงเหมือนเดิมนะครับไหลมาตามช่องสวยๆนะครับเบลลิงแฮมไล่ต่อให้โชต้าติดขาอีกโอ้ย โชคยังไม่มีครับติดซับเดียโก้คอสตาอีกแล้วครับ แต่ละเพที่ทำมานี่จังหวะจับช่วยจังหวะได้ลุ้นประตูมีสูงมากนะครับแต่ยังขาดแค่สกอร์นะครับตอนนี้ โอ้โหต้อง สู้กันต่อนะครับ เอาแล้วลูกเตะมุมครับดีแคนไลส์เปิดโค้งมาวิลเลียมส์โค้งลูกนี้กดลงแล้วแต่มันไม่เข้ากรอบ <laughs> ถากเสาไปนิดเดียว ยังไม่มาครับประตูแรกของคุณบุญยังไม่มาครับ คุณจอมจุดพลุมาข้างหน้าครับบอลเป็นของใครเป็นของซาก้าฝั่งของคุณจอมครับออกมาทางซ้ายให้โฟเดนครับมาดวลกับกุนเด้โฟเดนกระชากไปเลยครับโฟเดนตบเข้าในแล้วบอลฉลับเข้าทางเอ็มบัปเป้บอลย้อยๆลอยๆบัสโซนี่เตะออกไปก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัยเป็นลูกทุ่มของคุณจอมครับ ยังไงดีครับทางคุณจอมก็อยากได้ประตูที่สองเพื่อจะปิดกล่องเพื่อจะสร้างความกดดันให้กับคุณบุญได้ต่อเนื่องนะครับบอลมาที่ชูอามินี่ให้ที่โฟเดนต่อเข้าในต่ออีกทีนึงเอาเสียบผิดจังหวะไปเอาละยังอยู่ที่ฝั่งของเบเลนเกอร์เบเลนเกอร์ตวัดออกขวาดีกว่าให้ที่คิมมิกเติมมันเหลือเกินเนี่ยคิมมิกคิมมิกมาแล้วคิมมิกหมุนแล้วเหลี่ยมอย่างดีไม่เสียบอลเบเลนเกอร์โยกเบเลนเกอร์โยกแล้วเบเลนเกอร์โยกข้างในยังไงยังไงเอายังไงดีแล้วยิงเข้าไปเลยโอ้ยดูความนิ่งของคุณจอมครับ ก็ดักยากนะครับจะเปิดหรือจะยิงหรือยังไงดีครับดูดูความใจเย็นครับโยกไปเส้นหลังโยกแล้วยิงดุด fake shot นิดนึงแล้วก็เอาโอ้โหมีสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นน่ะสี่คนนะครับรวมประตูเป็นห้าคนแต่ยิงแล้วบอลจิ้มเข้าประตูไปเฉยเลยสองประตูต่อศูนย์นะครับจากอเล็กซ์เบลิงเกอร์ ว่า สถานการณ์จะกดดันแค่ไหนนะครับความนิ่งก็ยังมีเช่นเคยครับฝั่งของคุณจอม เอาแล้วต้องกดหยุดเกมแล้วครับตอนนี้คุณบุญเปลี่ยนแผนนะครับ สี่ สอง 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 นะครับเป็นหน้าคู่ฮะโอกาสเนี่ยสร้างได้หลายจังหวะแล้วนะครับแต่ที่ยังขาดคือประตูแรกนี่นะครับ เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยยังพอมีที่จะไล่ลุ้นประตูตีเสมอนะครับ แข่งกันมาประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับสำหรับต่อหนึ่งซีซั่นใน บี ซี แอล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอคู่แข่งกันมามากมายนะครับเรามาวัดกันที่นัดสุดท้ายเหมือนกับฟุตบอลในชีวิตจริงแมตช์เดียวเลยนะครับผมตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นดวง ฝีมือจังหวะความนิ่งสมาธิต่างๆประสบการณ์นะครับวัดกันที่แมตช์สุดท้ายแมตช์นี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนแผนเปลี่ยนตัวสำรองสดๆลงมาเข้าใจว่าคุณจอมก็ต้องเปลี่ยนตัวสดๆลงมาสู้เหมือนกันเลยครับ นะนาทีนี้ไม่มีการประมาทกันแน่นอนฮะใส่กันเต็มที่นะครับมาถึงตรงนี้นะฮะ เอาละครับมาชม ในช่วงเวลาที่เหลือกันอยู่โอ้โหอีกสักพักใหญ่เลยนะครับประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับเวลายังเหลือเฟือสำหรับคุณบุญนะครับ ต่อบอลไปตามสไตล์ของตัวเองครับเปดี้ให้มาที่โชต้าย้อนไปทางซ้ายครับโทมิสุเติมขึ้นมาโทมิสุเปิดลูกนี้ชกออกมาก่อนครับดิโก้คอสตาแล้วเคี่ยวมาบอลเข้าทางโชต้าแล้วครับมุมมีโชต้าโอ้โหคุณจอมบังคับซาร่ามาดักข้างหน้าเลยนะครับ <laughs> อ่าแล้วบอลถึงเอ็มบัปเป้บัปเป้กระชากไปบัปเป้ไปต่อกุนเด้อยู่ข้างในแล้วออกมาทางซ้ายที่ลาเฟลเลโอเลโอเลโอหมุนวนมาเลโอไม่รีบเลโอดึง fake shot โอหลังหักไปหนึ่งเลโอเลโอ จะไปเอาแล้วบอลเข้าทางย้อนมานู่นเลยชวนไปนี่มาตั้งใหม่ครับหน้าประตูหน้าหัวกะโหลกเคาะใหม่เอาดักได้สวยเอาจับบอลยาวไปหน่อยแล้วเสียบลูกนี้ไม่ฟาวยังไงอาจารย์ว่ายังไงยังดักได้อยู่ครับคุณจอม chop turn โชว์หนึ่งรอบครับแล้วยิงโอ้นะอันนี้น่าจะ fake shot ไม่ติดนะครับแล้วบอลเข้ามือของดอนนารุม่าออกบอลไวเลยครับผมข้างหน้ามีซอนมงเช็ดมาบาฮิมดีอาร์สลงมาเล่นเป็นหน้าต่ำกึ่งกึ่งกลางรุกนะครับบอลถึงเอ็มบัปเป้ฝั่งของคุณจอมครับลาเฟเรียลเฮ้ยเอาไม่เข้าไม่เข้าก็เปิดข้ามฟากไปถึงหรือเปล่าครับยอเรนเต้จิ้มลูกนี้ให้มาเหมือนคูรุสคูรุสเปิดลูกนี้เข้าทางซาร่าอีกซาร่าวนหน่อยซาร่า fake เข้าซ้ายแล้ว double touch ไปต่อแล้วบัสโตนี่ขวางอยู่ ในกรอบเขตโทษนี่แกไว้ใจไม่ได้นะครับคุณจอมนี่กะจะเลี้ยงเข้าประตู <laughs> โอ้ชิงหลุดไหมหลุดไหมกระดุดนิดนึงสะดุดนิดนึงไปดีอาร์สกระชากไปเอาแล้วครับดีอาร์สข้างในมีเพื่อนมาแล้วยิงชาร์จเข้าเร็วไม่เข้ามือของคอสตาครับเปดี้นะตัวเข้าชาร์จมานะครับแต่ไม่ถึงครับ สร้างโอกาสให้ตัวเองได้บ่อยมากนะครับคุณบุญแต่โชคยังไม่มีนะครับประตูยังไม่มาครับ ดักได้ครับช่วยมินี่ไอเลเอาออกมาที่เอ็มบัปเป้ตวัดมาหลุดเหมือนกันนะซาร่ากระชากแล้วครับซาร่าโอ้มากันเยสยังวิ่งตามซาร่าเนียวเอาเอาเอาต้องเปลี่ยนทิศทางทันทีครับเปลี่ยนทิศทางทันทีฮะเหลี่ยมไม่เป็นใจต้องแก้ไขอ้าวเข้าทางคูดุสโมฮัมเหม็ดคูดุส fake shot วนเข้าซ้ายคูดุส fake อีกทีหนึ่งคูดุสโอ้โหนี่ก็นิ่งเกิน fake ไป fake มา มาเปลี่ยนจากความผิดพลาดเล็กน้อยเนี่ยเกือบจะเสียประตูเหมือนกันนะครับผม อ่าซอนมินไหลมาข้างหน้าดีอาร์สอาแล้วไปดีอาร์สดวลกับฟานไดดีอาร์สดีอาร์สยังไงดีอาร์สยกแล้ว fake เหมือนกัน fake วนเข้ามาเข้าซ้าย fake เข้าซ้ายแล้วเอายังไงเดี๋ยวเหมือนจะช็อปหรือยังไงนะครับผมโดนประกบซ้ายขวา เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เหลี่ยมดีตวัดไปข้างหน้าให้เพื่อนวิ่งนะครับซาร่าวิ่งหน่อยบาสโตนี่ยังห้อยได้ดีครับ โอ้โหหันไปดูเวลานี่คือจะหมดแล้วครบเก้าสิบนาทีแล้วนะครับแต่ว่าใจยังสู้อยู่กับคุณบุญแพ้ชนะไม่สำคัญแล้วตอนนี้ครับสู้เต็มที่ฮะสมศักดิ์ศรีมาเลยฮะเปดี้เปดี้เอาไงดีเปิดเลยแล้วกันเปิดเข้าไปตอเลสเคลียร์ออกมาบอลสองมีตัวเก็บป้ายมาสวยนะครับดีอาร์ส ยังมีโอเลนเต้สกัดได้ดีแล้วเอ็มบัปเป้ห้อยอยู่ระวังจังหวะ one two ด้วยครับผมบัปเป้ออกขวาไปแล้วครับซาร่าซาร่าข้างในมีสองคนครับซาร่ามีความเร็วกระแทกลูกนี้บาสุนี่ไม่โดนครับผมซาร่าม้วนม้วนกับซาร่าซาร่าวนสองรอบแล้วซาร่าวนอีกรอบหนึ่งโดนดักซะก่อนแล้วอาจารย์เป่าจบไปเลยครับ สู้กันได้สุดมันสุดติ่งเหมือนกันนะครับคู่นี้เนี่ยคุณบุญมีโอกาสยิงไปถึงเจ็ดครั้งเข้ากรอบห้าครั้งแต่ว่าโชคไม่ดีครับติดเซฟไปห้าครั้งเลยนะครับดิโก้คอสตาเซฟไปถึงห้าครั้งเลยนะครับส่วนคุณจอมนะครับมีโอกาสยิงไปห้าครั้งเข้ากรอบห้าครั้งได้มาสองประตูนะครับผม ถ้าใครไม่ได้ดูเต็มเกมนี้ต้องบอกว่าเสียดายนะครับเสียดายนะครับไม่ใช่ว่าเห็นว่าคุณจอมเข้าชิงคุณจอมจะเป็นแชมป์แน่นอนคุณจอมได้แชมป์มาอย่างง่ายดายไม่นะครับไม่นะนัดชิงแต่ละซีซั่นเนี่ยผู้แข่งขันเข้ามาถึงนัดชิงเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอนและคุณบุญลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้นะครับติดตามฝีมือในซีซั่นต่อๆไปนะครับนี่ก็เป็นแชมป์ที่สมัย สิบเก้า ของคุณจอมนะครับติดตามผลงานของผู้แข่งขันทุกท่านในซีซั่นต่อๆไปนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม